Country ก็เป็นทับศัพท์ เขียนภาษาอังกฤษว่า country เขียนเป็นภาษาไทยว่า country เราก็รู้เรื่องนะคะ แต่คำบางคำมัน มันไม่รู้เรื่องเป็นภาษา อ่า เดี๋ยววันขออนุญาตหาตัวอย่างก่อนมันจะเจอไหม มันจะ มันจะไม่รู้เรื่องถ้ามันเป็นภาษา อืม อังกฤษนะคะ ก็ให้เราตั้งชื่อคลิปเป็นภาษาไทย เพราะคนดูเราเป็นคนไทย เราอย่าไปอยากได้ภาษาอังกฤษเป็น ชื่อช่องนะคะ เรียกว่าไม่มีประโยชน์นะคะ แต่แอดเสรีสมมุตินะ สมมุติว่าแอดเสรีอยากจะดัดจริตบ้าง แอดเสรีใช้ภาษาอังกฤษว่า ใช้คำว่าแอดเสรีแบบนี้ได้ไหม ได้ค่ะทุกคน อันนี้คือเอาชื่อเรามาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ อยากได้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษบ้าง แอดเสรีแบบนี้ได้ไหม ได้ค่ะ อันนี้เรียกว่าเอกลักษณ์ชื่อเรามีหนึ่งเดียวค่ะทุกคน ถ้าคิดว่าคนดูเขาสามารถจำได้ว่านี่คือแอดเสรีก็เอามาเลยค่ะ เอ่อ ดีใจครับที่วันนี้ดูทันไลฟ์สดขอบคุณมากค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชื่อช่องคนดูเราเป็นใครให้เรายึดไว้เป็นหลักค่ะ ละวันเคยบอกแล้วนะคะ ขนาดฝรั่งไทย เอ่อ ฝรั่งลาวเวียดนาม เอ่อ ญี่ปุ่นเกาหลี ฮ่องกง เวลาเขาทำคลิปแล้วเขาอยากให้คนดูเยอะๆ เขายังเอามาแปลเป็นภาษาไทย เพราะบอกแล้วว่าเราใช้คำว่าดักไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุด แล้วประเทศไทยมี เจ็ดสิบห้า ล้านคน ทุกคน เราอย่าไปดัดจริตค่ะทุกคน เปิดใจ เจ็ดสิบห้า ล้านคนเป็นคนไทย ช่องของเราตั้งชื่อช่องเป็นภาษาไทยให้คนไทยดู เอาแค่หนึ่งล้านคนดูเรา เราก็รวยไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ คนไทย เจ็ดสิบห้า ล้านคนใช้อินเทอร์เน็ตติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก ติดอันดับหนึ่งในโลกอ่ะ ติดกันหลายปีมากๆ แต่ปีนี้วันไม่รู้ว่าอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ แต่ก็ยังคงติดอันดับหนึ่งในสิบของโลก นั่นหมายความว่า เจ็ดสิบห้า ล้านคนน่ะ มีคนใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมาก เราเอาแค่หนึ่งล้านจากคนไทยล้วนๆ บอกเลยว่าเรารวยไม่รู้เรื่องแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ เรื่องภาษาไม่ต้องซีเรียส แต่ถ้าคลิปของเราไม่ได้ทำมาเพื่อคนไทยอย่างเดียว ทำมาเพื่อคนอื่นด้วย ยกตัวอย่างเช่น คลิปทำอาหาร มันเป็นคอนเทนต์ที่คนต่างชาติจะเลือกดูนะคะว่าไทย cooking เยอะมากๆ หรือ Cooking Thai Food เยอะมากๆค่ะทุกคน เราต้องดูว่าช่องเราเนี่ยมันเหมาะกับการทำให้ฝรั่งดูไหม ถ้ามันเหมาะเราไปใส่ภาษาเพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ไม่ได้เอามาใส่ตรงนี้เป็นไทยบวกอังกฤษ แต่เพิ่ม ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษไปดูคลิปวันเพิ่มเติมซะ วันไม่พูดแล้วนะคะ ไปดูคลิปเพิ่มเติม พิมพ์คำว่าเพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษด้วย แล้วตามด้วยคำว่าติวเข้มก็จะเห็นคลิปที่สอนอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้เอาภาษาอังกฤษกับภาษาไทยมาบวกแบบนี้ ถ้าช่องเราทำชื่อคลิปด้วยภาษาไทย ไม่ว่าเราจะตั้งชื่อช่องเป็นภาษาอะไร มันจะถูกอ่าน เป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าเราจะเขียนชื่อช่องเราเป็นภาษาอะไรเยอะแยะมากมาย บางคนฉลาดมากแบบ เฮ้ย อวดรู้อะ เราพูดได้หลายภาษา ชื่อช่องเรานะ เป็นนุ้ยซิดนีย์ นุ้ยซิดนีย์ เอ้ย นุ้ย Channel เป็นภาษาอังกฤษไม่พอใส่ภาษาจีนด้วย ตามด้วยเกาหลีค่ะ ชื่อช่องมีสี่ภาษาเลย ไทย อังกฤษ จีน เกาหลี ระบบจะอ่านชื่อช่องของเราเป็นคำไทยเท่านั้น ส่วน อังกฤษ จีน เกาหลี หาชื่อช่องเราเจอไหม ไม่เจอค่ะทุกคน ฟังนะคะ วิธีการที่จะทำให้คนต่างชาติหาชื่อช่องเราเจอก็คือเราต้อง ไปตั้งชื่อช่อง เพิ่มภาษาชื่อช่องนะคะ ใส่ลงไปอยากได้ช่องภาษาอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเขาจะเห็นคลิปของเราที่เป็นภาษานั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนดูที่ช่อง